หลังจากประเทศไทยประสบความสำเร็จในการแลกเปลี่ยนเอกสาร ePhyto ระหว่างภาครัฐแบบ G2G กับประเทศต่างๆ วันนี้ NT และ Intercommerce ซึ่งเป็นผู้ให้บริการและพัฒนาระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลทางภาครัฐและเอกชนจากฟิลิปปินส์ได้ร่วมกันขับเคลื่อนก้าวสำคัญครั้งใหม่ ระบบแลกเปลี่ยนใบรับรองสุขอนามัยพืชอิเล็กทรอนิกส์สำหรับภาคธุรกิจ หรือ B2B ePhyto Exchange เพื่อการค้าสินค้าเกษตรอย่างไร้กระดาษ การนำเข้าส่งออกยุคใหม่ไม่ต้องพึ่งพาเอกสารกระดาษอีกต่อไป ด้วยระบบ Paperless Trade ที่ช่วยให้ข้อมูลระหว่างผู้ประกอบการไทยและคู่ค้าในฟิลิปปินส์รับส่งกันได้อย่างรวดเร็ว โปร่งใส ปลอดภัย และตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ระบบนี้เชื่อมโยงด้วยมาตรฐานสากล และเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการค้าแบบดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียน ความร่วมมือนี้เกิดขึ้นจากพลังของภาครัฐและภาคเอกชน กรมวิชาการเกษตร สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กรมศุลกากร NT และ Intercommerce พร้อมขับเคลื่อนระบบนี้ร่วมกัน ข้อมูลปลอดภัยตรวจสอบย้อนกลับได้ และพร้อมเปิดใช้งานแล้ววันนี้ ก้าวใหม่ของระบบรับรองสุขอนามัยพืชของไทยบนเวทีโลก และนี่คือก้าวใหม่ของประเทศไทย สู่ Digital Trade อย่างแท้จริง B2B ePhyto Exchange เชื่อมโยงภูมิภาคพาสินค้าเกษตรไทยสู่อนาคต